เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่10นกุลบิดาคฤหบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีความคุ้นเคยนกุละเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองสงสุมารคีรีแคว้นภัคคะเมื่อเจริญวัยแล้วบิดามารดาได้จัดหาคู่ครองผู้มีฐานะเสมอกันให้ ได้อยู่ครองเรือนตามฆราวาสวิสัย มีความสุขตามสมควรแก่อัตภาพ เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้วได้ครอบครองดูแลสมบัติสืบต่อไป ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคอันภิกษุสงฆ์แวดล้อมติดตามเสด็จจาริกไปถึงพระนครสุงสุมารคีรี เสด็จเข้าประทับณเพสกลาวัน ขณะนั้นนกุลเศรษฐีและภริยาพร้อมด้วยเหล่าชาวเมืองสุงสุมารคีรีได้พากันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณที่ประทับทันทีที่เศรษฐีและภริยาได้แลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นความรักประหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นบุตรในอุทรของตนก็เกิดขึ้น สองสามีภริยาหมอบลงแทบพระยุคลบาทของพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลว่า ลูกเอ๋ย เจ้าทิ้งพ่อแม่ไปสิ้นกาลช้านานบัดนี้เจ้าไปอยู่ณที่ใดมา จากอาการกิริยาและคำพูดของเศรษฐีและภริยานั้นสร้างความสับสนฉงนสนเท่แก่ภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัทในสมาคมนั้นเพราะต่างก็ทราบดีว่าพระพุทธองค์เสด็จออกบรรพชาจากสากยสกุลกรุงกบิลพัสและชาวเมืองสุงสุมารคีรีก็ทราบดีว่าเศรษฐีสองสามีภริยามีญาติร่วมสายโลหิตและทายาทกี่คนเหตุไฉนท่านจึงกล่าวตู่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นบุตรของตน แม้พระบรมศาสดาก็ไม่ได้ตรัสห้ามประณามเศรษฐีสองสามีภริยานั้นแต่ประการใดเลย ด้วยเศรษฐีทั้งสองมีสติเต็มไปด้วยความรักและปีติสุดที่จะยับยั้งได้ พระพุทธองค์ทรงรอโอกาสเมื่อพวกเขากลับได้สติวางใจเป็นกลางแล้วจึงทรงแสดงธรรมตามสมควรแก่อัธยาศัย ยังบุคคลทั้งสองให้ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผลแล้วทรงยกเรื่องในอดีตชาติมาประกาศในท่ามกลางพุทธบริษัทให้ทราบโดยทั่วกันว่า ในอดีตชาติเศรษฐีสองสามีภรรยานี้เคยเป็นบิดามารดาของตถาคต500ชาติเคยเป็นปู่เป็นย่า500ชาติเคยเป็นลุงเป็นป้า500ชาติเคยเป็นอาเป็นน้า500ชาติดังนั้นเพราะความรักความผูกพันที่ติดตามมาตลอดช้านานนี้พอได้เห็นตถาคตจึงสุดที่จะอดกลั้นความรักนั้นไว้ได้ พระบรมศาสดา ครั้นได้ทรงประทานสุขสมบัติในเทวโลกและสุขสมบัติในอริยภูมิแก่ชาวสูงสุมารคีรีแล้วเสด็จจาริกไปยังคามนิคมอื่นๆโดยลำดับครั้นการต่อมา พระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แวดล้อมตามเสด็จมายังพระนครสูงสุมารคีรีแล้วนกุลเศรษฐีและภริยาซึ่งทั้งสองเข้าสู่วัยชราภาพแล้วได้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงพากันเข้าไปเฝ้ากราบถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ได้กราบอาราธนาเพื่อเสวยพระกยาหารในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ทรงรับด้วยดุษณียภาพ เมื่อได้เวลาทรงพาภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังบ้านของนกุลเศรษฐี สองสามีภรรยาได้อังคาสถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พากันเข้าไปนั่งใกล้ๆณที่อันควรส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์กับนกุลมารดาข้าปตานีนี้แต่งงานกันมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ตลอดระยะการผ่านมาจนบัดนี้ข้าพระองค์มิได้มีความรู้สึกเลยว่านกุลมารดาข้าปตานีผู้เป็นภรรยาจะนอกใจแม้ทางใจเลย ดังนั้นนางจะนอกใจทางกายได้อย่างไร ข้าพระองค์ปรารถนาจะพบกันและกันทั้งในปัจจุบันทั้งในภายภาคหน้าพระเจ้าข้าส่วนนกุลมารดาข้าปตานีได้ฟังสามีกราบทูลดังนั้นจึงกราบทูลขึ้นบ้างว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์กับนกุลบิดาคฤหบดีนี้แต่งงานกันมาตั้งแต่ครั้งอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวตราบจนบัดนี้ข้าพระองค์ไม่ได้รู้สึกเลยว่านกุลบิดาคฤหบดีผู้สามีจะนอกใจแม้ทางใจดังนั้นเขาจะนอกใจทางกายได้อย่างไรข้าพระองค์ปรารถนาจะพบกันแลกกันทั้งในปัจจุบันทั้งในภายภาคหน้าพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระนครสูงสุมารคีรีตามสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้วทรงพาหมู่ภิกษุสงฆ์เสด็จจาริกโปรดเวนยสัตว์ขามนิคมชนบทอื่นๆโดยลำดับต่อมาพระพุทธองค์ขณะประทับณพระเชตวันมหาวิหารทรงสถาปนานกุลบิดาคฤหบดีในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้มีความคุ้นเคย